สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ moomtong นะ ก็บรรยากาศเครียดๆหน่อย <laughs> เครียดจริงจากเรื่องเมื่อวานก็ช่องก็ไม่อยาก อะไรพูดอะไรมากได้มาก เพราะว่าช่องเราก็ อาจจะมีคนไม่รู้ว่าแต่ไม่ได้ถามว่าคิดยังไง แต่ ถ้าจะมีอะไรก็ไปเฟซส่วนตัวได้ครับว่าผมอยู่ยังไงคิดเห็นยังไงก็ลองไปเฟซส่วนตัวได้ เพราะว่าไม่อยากมาพูดในช่องเนื่องจาก ช่องเราเป็นช่องสนุกสนุกอยาก แบบถ่ายทอดความสนุกให้คนดูเท่านั้นแหละ ไม่อยากให้ตึงเครียดอะไรกันมาก ก็โอเคครับ เดี๋ยวเข้ารายการเลย โอเคครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง บอลนะ เพราะว่าวันนี้บอลนะบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะกันเยอะมาก แล้วแถมยังเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่พลาดไม่ได้ ก็เริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นเลย6 โมงครึ่งประมาณโดยประมาณนะครับ ก็ เจอกับเอเวอร์ตัน liverpool เจอเอเวอร์ตันแข่งในบ้านเอเวอร์ตันนะ แต่รายการนี้ไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรนะ ก็อยากแค่แบบว่ามีประเด็นอะไรที่คู่ไหนที่สำคัญสำคัญที่น่าดูนะ ก็เนี่ยครับคู่เอเวอร์ตันเจอ liverpool ก็คู่นี้ก็น่าจะมันอยู่นะ เพราะว่าเอเวอร์ตันก็ฟอร์มดี liverpool ก็ช่วงนี้ก็ อาจจะแพ้ก็ได้นะอาจจะรู้ก็ยังไงผมเชียร์เอเวอร์ตันบอกไว้เลยก็เอเวอร์ตันชนะ 2-0 นี่ โดนกูโดนอีก โดน liverpool อีก จริงเอเวอร์ตันชนะจริง ต่อมาก็เป็น3 ทุ่ม คู่เชลซีเจอเซาท์แฮมป์ตัน อันนี้ไม่มีอะไรมากก็พูลิสิชน่าจะกลับมาลงได้แล้วนะ แต่เบนชีเวลอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่คู่นี้ถ้าผมเดานะ ประมาณ3 ทุ่มนะ คู่นี้เชลซีเจอเซา3 ทุ่มเชลซีชนะชัวร์อันนี้ confirm ต่อมาครับ นี่คู่ใหญ่เลยคู่ใหญ่เลยคู่ดึกด้วย ก็5 ทุ่มครึ่งอันนี้พี่น่าจะ PPTV ก็ถ่ายทอดสดนะ ก็5 ทุ่มครึ่งก็เจอ แมนซีเจอ arsenal คู่นี้เหรอเห็นได้ข่าวมาว่า แมนซีไม่มีเดอะบอยนะ แต่ไม่มีเดอะแบกอ่ะ ก็คือแต่ arsenal อ่ะมีเดอะแบกก็คือโอบา แต่ไงโอบาก็ผมว่าฟอร์มดีกว่า ตอนนี้ arsenal น่าจะชนะได้ อันนี้ จริงๆ ชนะประมาณลูกหนึ่ง2-0 0-1นะ แมนซีแพ้ในบ้านด้วยอ่ะ ต่อมาครับเป็นคู่ของคืนนี้นะ คืนนี้ตี 2นะ คู่ใหญ่เหมือนกันก็คือนิวคาสเซิลเจอแมนยูนะตี 2ตี 2แมนยูฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ แต่ส่วนตัวผมเชียร์แมนยูนะก็ ยังไงอะดู head to head ก่อนแล้วกัน อันนี้ผมดูในแอป Go นะ Go ผมชอบดู ใน Go เนี่ย Go Thailand เนี่ย สุดยอดเลยมัน ทำ stat นู่นนี่นั่นโอเคเลยก็ได้อยู่นะ ก็ปีที่แล้วแมนยูชนะมา4-1นะ แล้วก็ ที่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านแมนยูแพ้2-1 ก็ สูสีคู่นี้ผมว่า แต่ไงก็เชียร์แมนยูก็ชนะ 1-0 พอแล้วเพราะว่ากองหน้าไม่มีครับมีอิงกาโร่แต่ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็อย่าลืมดูกันนะพรีเมียร์ลีก สัปดาห์นี้มันก็อย่าไปเครียดมากก็บอลมาสนุกสนุกแล้วก็ดูบอลสนุกสนุกไปแล้วกัน โอเค มาก็วันนี้รายการก็มีแค่นี้เพราะว่ามันเครียดจริงก็เนี่ยบอลมันสนุกแท้ๆเลยก็ ยังไงดี ก็ขอฝากไว้ด้วยแค่นี้ครับก็มีอะไรคอมเมนต์มา ขออะไรก็ขอได้ครับแต่อย่าลืมนะครับรายการนี้มีของแจกก็คือ ทายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีก5อันดับแรกให้ถูกต้องนะภายในอีกเดือนนี้เดือนที่จะถึงใน27นะครับแล้วก็ เขียนมาว่าอันดับมีอะไรบ้าง 1-5 ก็ทายมาให้ถูกแล้วเดี๋ยว จบฤดูกาลมาเฉลยกันนะครับชุดฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ไป โอเคนะ ตัวเดียวโอเคเดี๋ยวส่ง มีรายละเอียดไว้ด้านล่างไปอ่านด้วยเพราะว่าจะให้ไปคอมเมนต์ในมุมธง EP แรกเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเคครับขอบคุณครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย